คุณแม่ยุคใหม่อยากให้ลูกตัวสูง เพื่อเขาจะได้ทำตามฝันของตัวเอง ถ้าลูกอยากไปให้ถึงฝัน ความสูงคือบันไดขั้นแรก แม่เลยหาตัวช่วย อย่าง PROMOM แคลดีแคลทูซิกพัทที่เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวของหมอพลอยที่มาพร้อม สาม กลไกเสริมสูง L-Arginine และ Pharma GABA ที่ช่วยกระตุ้น growth hormone มีส่วนช่วยสร้างความสูง การเจริญเติบโตของเด็ก แคลเซียม L-Threonate ที่ดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไป ดูดซึมได้ดีเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่าการดูดซึมของนม สาม เท่า วิตามิน เค สอง ช่วยในการกระตุ้นเซลล์ที่ช่วยในการสร้างกระดูก ช่วยให้แคลเซียมทำงานได้ตรงจุดเหมาะสม วิตามิน ดี สาม เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมจากลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ไม่เกิดตะกอนตกค้างในเลือด แบบนี้แม่อุ่นใจขึ้นเยอะ เพราะมีตัวช่วยให้เขาโตสมวัย และสินค้าของเขายังการันตีด้วยรางวัลระดับโลก พี เอ เอฟ และมีงานวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าสามารถช่วยเพิ่มการสะสมของแคลเซียม เพิ่มจำนวนเซลล์ต้นกำเนิดกระดูกได้ แค่ให้ลูกกินเพียงวันละหนึ่งซองค่ะ อร่อยกินง่าย เป็นเจลลี่ หอมอร่อยรสโยเกิร์ต แม่แม่อย่ารอช้า รีบเตรียมพร้อมไว้ก่อนกับ PROMOM แคลดีเคทูซิกพัทที่ตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง รีบกดตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ